สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ณัฐพัฒน์ครับผม
สวัสดีครับครับผม
วันนี้เป็นวันที่เป็นวันดีสำหรับพี่ใช่ไหมฮะในการออกรถใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ตัวนี้ผมขอสัมภาษณ์นิดนึงของพี่มาจากอ่าจังหวัดอะไรนะครับ
ปทุมครับ
พี่รู้สึกยังไงทำไมถึงมาซื้อรถที่อ่าโตโยต้าเป็นหนึ่งนครราชสีมาครับผม
ก็แบบดูโอเคดีรถสวยดี
อ๋อโอคือหนึ่งโอเคดีรถสวยดีนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นเหรอครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์
ดาว
ศูนย์บาท
ศูนย์บาทนะครับที่โตโยต้าเป็นหนึ่งนะฮะเนาะโอเคงั้นก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ณัฐพัฒน์นะครับที่มาจากปทุมธานีนะครับมารับมอบรถ
ใช่ ครับ
C-Cab Revo กับเรานะครับผมนะครับก็ถ้าท่านใดอยากจะใช้โปรโมชั่นนี้นะครับก็สามารถที่จะมา ติดต่อทางโตโยต้าเป็นหนึ่งได้ครับผมบีพัสดุครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ